วันนี้นะคะ อาจารย์จะมาแนะนำนักพยากรณ์ที่แม่นมากค่ะ พี่นารีรัตน์อรุโณทัยพิพัฒน์นะคะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของช่องทิพนารีนักเขียนสายมูค่ะ มีคนที่ไปดูดวงกับพี่เขานะคะ แล้วบอกว่าแม่นมาก สามารถบอกบ้านเลขที่ของคนที่มาดูได้นะคะว่าอยู่บ้านเลขที่มีเลขอะไรบ้างนะคะ สามารถบอกได้ว่าสามีของลูกค้านะคะพาเมียน้อยไปซ่อนอยู่ที่บ้านเลขที่อะไร อันนี้ตะลึงมากค่ะอ่ะพี่มีเทคนิคยังไงคะในการทำนายถึงแม่นขนาดนี้ค่ะ
โอ้ จะว่าไปไหมเนี่ย ค่ะก็เอ่อ ยังไงดีอ่ะอันนี้อ่ะเป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคือคืออย่างนี้พี่มีเอ่อความเชื่อว่าคนเราเนี่ยมีเอ่อสัญญาเก่านะคะสัญญาเก่าแต่ละคนเนี่ยมีทุกคนมีมากมีน้อยเอ่อสัญญาเก่าของพี่ก็จะเป็นลักษณะว่าอืมอันนี้ถ้าสายปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาจะเรียกว่าเอ่อเป็นเอ่อเป็นญาณชนิดหนึ่งอะค่ะ อาจะเรียกว่าอะไรดีอะ
มโนมยิทธิหรือเปล่าคะพี่
เอ่อ คล้ายๆอะค่ะคือจะเป็นสายญาณที่เขาเรียกว่าเป็นเอ่อทิพยจักขุญาณก็ได้นะคะหรือว่าเอ่อเขาเรียกว่ามีมีความเป็นทิพย์
อืม
แบบเราจะสามารถจะมองเห็นเอ่อในสิ่งที่ คน เอ่อมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าอะค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเอ่อ คือเวลาพี่คุยอ่ะเอออันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งอยากจะบอกว่าเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ให้ใครนะคะเวลาเราคุยกับใครเนี่ยสมมติว่าเราถามเขาว่าเออบ้านเลขที่น้องเนี่ยบ้านเลขที่เท่าไหร่คะอันเนี้ยพี่ก็จะทิ้งช่วงทิ้งช่วงสักนิดนึงแล้วก็พี่ก็จะได้ยินเสียงในหูเขาอะนะคะเออเสียงในในในจิตของเขาอะเข้าเข้ามาในหูพี่อะว่าเอ๊ะเลขที่เท่านั้นเท่านี้สมมุติว่าเลขที่เก้าอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยพี่ก็ได้ยิน
โอ้โหพี่
มันจะเป็น เขาเรียกว่าเสียงอะไรอะเสียง เออ
เสียงยานทิพย์
เสียงเสียงในในจิตดีกว่าค่ะเสียงในจิต นะคะ
เนี้ยคนทั่วไปทำไม่ได้นะคะ
อืมพี่ว่ามีหลายคนก็มีนะแต่บางคนน่ะเขาจะเข้าใจว่าเป็นหูแว่วแต่ไม่ไม่ใช่นะคะบางทีเนี่ยสิ่งที่เราได้ยินจากจากในในใจของเขาอ่ะคือเคยเคยได้ยินไหมคะว่าคิดดังไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคำแบบเนี้ยค่ะ คือเขาอ่ะเขาอาจจะแบบอืมความคิดของเขาอ่ะมันบังเอิญวิ่ง
อ๋อ
วิ่ง วิ่งออกมาแล้วแล้วก็มาเข้ามาใน ในจิตเราอะ แบบนั้น
อืม
<laughs> งงไหม
เนี่ยถ้าเกิดเขาอยากดูดวงกับพี่เขาต้องติดต่อยังไงคะพี่
งงไหมงงไหมก็เอ่อช่องทางติดต่อก็มีทาง TikTok ทางเฟซนะคะหรือ ไลน์ เอ่อ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง เก้า สี่ เก้า สอง สาม นะคะ
ค่ะ
นะคะไอ
แล้วก็ติดต่อช่อง
ดี ไลน์
TikTok อะไรคะพี่
TikTok ทิพนารีนักเขียนสายมูค่ะ
ได้ค่ะพี่ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณ